เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค สวัสดีค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 13 กันยายนที่ผ่านมากับเลข 6116 นะคะ และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอังคาร พุธกลางคืนและวันเสาร์ เลขเด่นประจำวันเกิดคุณได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีค่ะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 มีเลขมงคลดังนี้ 41678 จับคู่ 3 ตัวเด่น 416 417 418 167 168 678 674 784 781 และ 846 จับคู่ 2 ตัวเด่นบนล่าง 41 46 47 48 16 17 18 67 68 และ 78 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของแม่ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค หรือทำบุญกับแม่ เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 93621 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำหรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญ ร่วมบุญสร้างถนนหนทางหรือร่วมซื้อที่ดินถวายวัด เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 10725 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคุณนั้นจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เสริมดวงคนวันอังคารให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำ เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 14759 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพุธกลางวันจะฝันแม่น และถ้าหากมีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตอายุของเขานะคะ เลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป 4 ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน 18309 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือเฉี่ยวชน ถ้ามีหลายคันโดยเฉพาะคันที่เป็นสีขาวหรือสีดำน่าจะเด่นมากๆ เสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางคืน 16283ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆอายุ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้เลขจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อเสริมดวงคนวันพฤหัสให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส21967ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุพ่ออายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำดีกับพ่อขอพรพ่อหรือโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้กับท่านเลขสลิปเงินโอนให้พ่อเลขสลิปเงินโอนทำบุญ4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์42158ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคนนั้นจะมาจาก คนพิการหรือคนตาบอดนะคะเป็นการร่วมบุญเลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์15826อย่าลืมนะคะเวลาซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันสำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัล ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ